เดี๋ยวเราได้เห็นกันจริงๆครับโรนัลโดจะเจอกับลีโอเนลเมสซี่ครับล่าสุดสโมสรอินเตอร์ไมอามี่คอนเฟิร์มแล้วว่าจะมีเกมอุ่นเครื่องกับอัลนาเซอร์ต้นปีหน้านะครับ อินเตอร์ไมอามี่แห่งเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกายืนยันโปรแกรมเกมอุ่นเครื่องนะครับไปเยือนอัลนาเซอร์ยักษ์ใหญ่จากลีกซาอุดิอาระเบียเปิดโอกาสให้เมสซี่กับโรนัลโดได้นัดฟาดแข่งกันอีกครั้งเลยในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสี่ ไมอามี่จะใช้ช่วงปิดลีกเดินทางไปลงเตะกับอัลฮิลาลก่อนในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับแล้วจากนั้นจะดวลกับอัลนาเซอร์ภายใต้การทัวร์นาเมนต์น่ะและเก็บคะแนนชิงถ้วยริยาดครับ ประกาศจากสโมสรยืนยันด้วยว่าเมสซี่พร้อมลงสนามเป็นคู่แข่งโรนัลโดรวมไปถึงดาวดังอย่างซาดิโอมาเน่แล้วก็ไอเมริกลาปอร์ตด้วย ยังก็ตามครับอีกหนึ่งสตาร์ประจำยุคอย่างเนย์ม่าร์จะไม่ได้มีส่วนร่วมเพราะยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่โดยอัลฮิลาลจ่าฝูงยังมีแข้งที่เป็นสไตล์อย่างคาลิดูคูลิบาลีโรเบนเนเวสแล้วก็อเล็กซานดรามิโตวิชนะครับ ตลอดทั้งอาชีพเราต้องบอกว่าเมสซี่กับโรนัลโดลงแข่งกันมา สามสิบห้า ครั้งเป็นเมสซี่อยู่ฝั่งชนะมากกว่าคือ สิบหก ครั้งและเป็นการเสมออีก เก้า เกมนะครับโอ้โหนั่นแหละครับเดี๋ยวเจอกันจริงๆแน่สำหรับลีโอเนลเมสซี่กับโรนัลโดในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีหน้าอีก สอง เดือนนะครับ เดี๋ยวเราได้เห็นสองคนนี้ฟาดแข่งกันเต็มหนักเต็มเหนียวแน่นอนนะช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับโปรแกรมในครั้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม